สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวผลแวมไพร์นะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่าแต่ละ skill มีอะไรบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็อันนี้จะกด skill ตอนที่ยังไม่ได้แปลงร่างนะครับ ก็ skill Z นะครับ นี่ครับ เรียกแวมไพร์พุ่งลงมานะครับ เรียกเขาเรียกค้างคาว พุ่งลงมาจากฟ้านะครับ ต่อไป skill X นะครับ เป็น skill ปล่อยเลือดไปข้างหน้านะครับ ต่อไป skill C นะครับ เป็น skill บินนะครับ ก็จะมีความเร็วอยู่ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ ต่อไปเป็น skill V นะครับ ปล่อยพลังไปข้างหน้านะครับ ต่อไปเป็น skill แปลงร่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะทำให้ skill ทั้งหมดได้รับการ buff ขึ้นนะครับ พลังโจมตีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ความเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะมีปีกออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ระยะของ skill ก็อาจจะกว้างขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับ กว้างกว่าตอนที่ยังไม่ได้แปลงร่างนะครับ skill X ก็อาจจะอยู่ได้นานกว่าเดิมนะ ที่ผมที่ผมคิดว่านะครับ อาจจะกว้างขึ้นด้วยนะครับ ต่อไป skill บินก็จะทำให้เราบินเร็วขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็การกด Flash Step ผมคิดว่ามันมันไกลกว่าเดิมด้วยนะ ไกลและเร็วกว่าเดิมด้วยครับ อันนี้เป็น skill V นะครับ จากที่เราปล่อยไปทางเดียวตรงๆนะครับ จะแยกออกเป็นสามทางเลยนะครับ skill B ครับ พอเราแปลงร่างเสร็จ skill B เราก็จะสามารถใช้โจมตีได้อีกหนึ่ง skill นะครับ ซึ่งแต่ละ skill นี่แรงมากๆเลย แต่จะเหมาะสำหรับการตีบอสนะครับ ไม่เหมาะสำหรับการฟาร์มเวลนะครับ นี่ครับ skill V นะครับ คือระยะ skill อาจจะไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่ละ skill ผมคิดว่าเอาไว้ตีบอสดีกว่า นี่นะครับ ครับผมก็สำหรับผลแวมไพร์นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ